สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาตรวจเช็คแอร์กันครับ วิธีการตรวจเช็คคอมเพรสเซอร์แอร์3เฟสนะครับ วิธีตรวจเช็คดีหรือเสีย เช็คกันยังไง เดี๋ยวผมทำให้ดูครับ อันดับแรกขั้นตอนตั้งย่านวัดไปที่ย่านโอห์มนะครับ แล้วก็วัดขึ้นหลักโอห์มนะครับ แล้วมันจะต้องค่าเท่ากันทั้งหมดนะครับ 4.1 ครับ มันจะต้องได้เท่ากันทั้งหมด อันนี้ก็ 4.1 เหมือนกัน แล้วก็สลับไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ 4.1 มันจะต้องขึ้นเป็นเมกะโอห์มหรือวัดค่าไม่ได้นะครับ ถ้าช็อตลงกาวก็คือแอร์เสียนะครับ ส่วนเครื่องนี้คือเครื่องที่เสียนะครับ วิธีวัดก็ง่ายๆเหมือนเดิมเลยครับ ก็วัดขั้ว L1 L2 เนี่ยมันขึ้นหลักกิโลโอห์มนะครับ ถ้าคอมดีมันจะขึ้นแค่โอห์มเท่านั้น มันจะไม่ขึ้นกิโลโอห์ม มันจะค่าไม่เยอะขนาดนี้ อันนี้ได้ 8K 8 กิโล อันนี้ได้ 29K เนี่ยวัดลงโครงก็ขึ้นกิโลโอห์มเหมือนกัน อย่างนี้คือเสียชัวร์ครับ